สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอธุรกิจผ้าบาติกที่อยู่ภายใต้แบรนด์สยามบาติก และมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจว่า Creative and Unique Design Batik of Thailand
แต่เดิมธุรกิจผ้าบาติกเป็นที่นิยมในหลาย ๆ ประเทศ อาทิเช่น มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และยุโรป
รวมถึงไทยเราด้วย แต่ในปัจจุบันธุรกิจผ้าบาติกได้รับความนิยมน้อยลง และในประเทศไทยมีเพียงภาคใต้ของเราเท่านั้น ที่ยังคงสืบสานภูมิปัญญานี้อยู่ สาเหตุที่ผ้าบาติกได้รับความนิยมน้อยลงนั้น เนื่องจากมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้ผู้ค้าตามตลาดนักท่องเที่ยวไม่ทัน นั่นคือ หนึ่ง แฟชั่น สอง Innovation สาม Price แต่วันนี้เราขอนำเสนอแนวคิดธุรกิจตัวใหม่ที่เรานำมาพัฒนาและต่อยอดให้ดีกว่าเดิม
นอกจากนี้ธุรกิจสินค้าบาติกสามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ของที่ระลึก ถุงเท้า รองเท้า ผ้าปูโต๊ะ ปลอกหมอน ผ้าคลุมไหล่ เสื้อ กระเป๋า เป็นต้น
ธุรกิจของเรานอกจากจะรักษาภูมิปัญญาของไทย เรายังใส่ความครีเอทีฟลงไปในผลงานด้วย ทำให้งานของเราไม่จำเจและมีความแปลกใหม่ มาตอบโจทย์ลูกค้าได้ตลอดเวลา และเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าได้อย่างตรงจุด เราจึงโฟกัสกลุ่มเป้าหมายอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี โดยเกณฑ์การวัดดูจากความต้องการและความสามารถในการใช้จ่ายตามช่วงอายุ สินค้าสยามบาติกของเรานี้มีจุดเด่นใหญ่ ๆ คือ การทำด้วยมือ และมีที่ปรึกษาทางด้านบาติกที่มีประสบการณ์ถึง สามสิบ ปี และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เป็นรูปแบบใหม่ จุดอ่อน หนึ่ง สินค้าบาติกจะใช้เวลานานกว่าสินค้าที่ทำด้วยเครื่องจักร สอง ต้องเกาะติดแฟชั่นสมัยใหม่ตลอดเวลา สาม ไม่มีประสบการณ์การทำธุรกิจ แต่ธุรกิจบาติกไม่หยุดเพียงแค่การขายสินค้าเพียงเท่านั้น แต่เรายังเล็งเห็นการกระจายรายได้และสร้างอาชีพให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง โดยการสอนจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสร้างเครือข่ายอาชีพบาติกให้ยั่งยืน และรักษาสืบสานภูมิปัญญาไทยอีกด้านหนึ่ง โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าทำการเวิร์กช็อปในสถานที่จริง ณ สยามบาติกแฟคทอรี่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและให้ความรู้อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจทั้งไทยและต่างชาติได้อีกด้วย เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นต่อยอดธุรกิจบาติกจากเดิมที่ไม่เป็นที่รู้จักให้กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง เพื่อขึ้นสู่ความสำเร็จภายใต้แบรนด์สยามบาติก ไปพร้อมกับโครงการออมสินสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย